การบ้าน ผมเนี้ย ดูในสมุดเอา การบ้านครับทำไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวทำก่อน ปากกากูอยู่ไหน What the หายอีกแล้ว เจอละ ที่มีปากกา สร้อย นี่ดูในกล้อง อยู่นี่ เขียนต่อ มะพร้าว อัดคลิปทำการบ้าน ไม่ให้ดูได้นะ ก็ฟังจากเสียงก็รู้แล้วว่าเด็กขนาดไหน แต่กูอายุ9 ขวบนะ ไม่รู้เสียงที่อัดไว้ แม่ง ทำไมฟังดูเหี้ยจัง เพื่อนบอก ไม่เหมือนเลย ไม่เหมือนในที่อัดไว้เลย อันนี้พูดจริง โอ้ ทำต่อฮะ ไขว่ ไว้ หรือเปล่าวะ ต้นไทร เป็นไข้ด้วย ช่วงนี้ที่ไม่ค่อยลงคลิปนะ เพราะเป็นไข้ด้วย ไม่ลงคลิปเลยแหละ ช่วงนี้จะไม่ค่อยลงคลิป คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วก็จะไม่ทำยาวจนกว่าจะหาย คลิปที่หายเดี๋ยวอัดไว้ 5 นาทีแล้ว การบ้านครับมันจะขนาดไหน โอ้ แบบ <coughs> เสร็จละ โอ้ ลำแสงคาดดวงตา รีบๆนะ อันนี้ ไอ้ตรงนี้อาจมีกล้อง <coughs> อันนี้แขนมีกล้องนะ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ไม่โทนี่ไม่เกี่ยว ข้างนอกไม่เกี่ยวเลย นี่อ่ะ เขียนเอง ไม่ได้อ่านเลย ต่อไปว่า เบลอจังวะ เปิดแสง ลำแสงคาดดวงตา นี่ห้องพี่ โอ้โห อ๋อ กินกล้วยกูชื่อกล้วย ไม่กินละไม่กินขี้เกียจ แสงช่วงตอนเย็น บรรยากาศชิลๆเมื่อทำการบ้านเสร็จ อะไรวะ ลืมบอกไป อันนี้ช่องที่3แล้ว อีกช่องนึงจะอยู่อีกเครื่องไม่ได้ แทบไม่ได้ลงคลิปเลยแหละ คลิปล่าสุดก็เมื่อ1 สัปดาห์ หรือไม่ก็1 เดือนเนี่ย ประมาณสัปดาห์หนึ่งอะหรือไม่ก็1 เดือนได้ ช่องที่3แล้วเนี่ย ช่องแรกเสียไป เพราะต้องอัปเดต YouTube อะ ทำมานานมาก ช่องนี้ ช่องที่2ก็ ทำในเรื่องนี้แหละ แต่ก็ สบาย ไม่ค่อยทำอะไรก็ แต่เยอะอยู่ ไม่ค่อยทำอะไรลงด้วย ชื่อว่า ชื่อของอันที่สองก็ชื่อ สุพิชยาเอกละ สุพิชยาเอกละเออใช่ เพียงแต่ไม่ค่อยได้เล่น ไม่ค่อยได้ลงคลิป เพราะว่าเพิ่งป่วย ยังไม่หายเลย เดี๋ยวจะไปแล้วรอ10 นาที 9